สวัสดีครับ มิตรโรตารี่ทุกท่านเป็นยังไงครับยุคโควิด ห่างหายกันไป3 เดือนไม่ได้พบปะกันเลยคิดถึงครับคิดถึงเพื่อนๆทุกท่าน ก็เลยมาคุยกันในกลุ่มการทำงานว่าเราจะทำยังไงที่ได้พบปะกัน ก็เลยคิด การประชุมแบบ LINE Meeting ขึ้นมา ต้องขอขอบคุณนายกรับเลือกพิริจิลาของสโมสรโรตารี่สนามจันทร์ ที่ท่านแนะนำเราเกี่ยวกับการประชุม LINE Meeting ครั้งนี้ การประชุม LINE Meeting นั้น เป็นการประชุมที่ง่ายสำหรับทุกๆท่านเพราะทุกท่านมีไลน์อยู่แล้ว แต่ จะมีข้อเสียอยู่อย่างที่ว่าการเปิดปิดไมโครโฟน เพราะถ้าท่านเปิดไมโครโฟนอยู่ เวลาที่ผู้บรรยายพูด เสียงของท่านก็จะมารบกวนท่านผู้อื่นดังนั้นต้องรบกวนทุกๆท่านครับกรุณาปิดไมโครโฟนของท่านด้วย สำหรับการพูดคุยในวันนี้นั้น เป็นเรื่องของความรู้สู่ความสำเร็จของโรตารี่ เป็นหัวข้อง่ายๆครับ การที่เรามาอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นงานอาสาสมัคร และองค์กรที่เราอยู่นั้นเป็นองค์กรที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสในการบริการ การที่เราจะบริการให้สำเร็จประสบความสำเร็จนั้น เราควรจะรู้วิธีการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้น ไม่ว่าการจะกระทำสิ่งใดให้ดีให้เกิดความสำเร็จได้ เราต้องมีความศรัทธาในสิ่งที่เราจะทำและการที่เรา จะทำงานโรตารี่ ให้ไปสู่ความสำเร็จได้ เราต้องมีความศรัทธาในองค์กรโรตารี่ การจะมีความศรัทธาในองค์กรโรตารี่นั้น ผมอยากจะบอกว่า เราต้องรู้แก่นแท้ของมันก่อน ว่าโรตารี่จริงๆแล้วแก่นแท้มันคืออะไร โรตารี่เป็นองค์กรครับ เป็นองค์กรไม่ใช่เป็นตัวบุคคล โรตารี่มีสมาชิกอยู่2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือสโมสร โรตารี่ครับ ประเภทที่2คือสโมสรโรตาแลก ในแต่ละสโมสรต้องบอกว่าเป็นที่รวบรวมของบุคคลที่มีความหลากหลายเข้ามารวมตัวกัน ขออนุญาตนะครับ มีความหลากหลาย หลากหลายในเรื่องอะไรบ้าง หลากหลายในความคิด หลากหลายในเรื่องของอายุ เรื่องของอาชีพวิชาชีพการศึกษาฐานะการเงิน นั้นโรตารี่คือแหล่งที่รวมความหลากหลาย แล้วมารวมตัวกัน เพื่อปรึกษาหารือกันที่จะนำไปสู่การทำประโยชน์ให้กับชุมชน โดยการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นและยั่งยืน ขอย้ำอีกครั้ง เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นและยั่งยืน การที่จะทำอย่างนั้นได้สมาชิกในโรตารี่ต้องเป็นบุคคลที่พูดจริงทำจริง ที่โรตารี่ใช้คำว่า people of action องค์กรโรตารี่มีสโมสรโรตารี่ซึ่งเป็นสมาชิกมากกว่า 35,000 สโมสร เรามีประธานโรตารี่สากลเป็นผู้นำองค์กรโรตารี่ เรามีนายกสโมสรเป็นผู้นำสโมสร การที่มีสมาชิกมากกว่า 35,000 สโมสร การดูแลโดยตรงจากประธานโรตารี่สากลท่านเดียวหรือเจ้าหน้าที่ staff ของโรตารี่สากลเป็นไปได้ยาก ดังนั้นโรตารี่สากลเลยจัดสโมสรต่างๆเป็นกลุ่มๆตามภูมิศาสตร์ แบ่งที่เราเรียกกันว่าภาคโรตารี่เป็นภาคต่างๆโดยมีผู้ว่าการภาคเป็นเจ้าหน้าที่โรตารี่สากลเข้ามาดูแลในแต่ละภาคแต่ละภาค โดยเราสามารถแบ่งภาคต่างๆได้ออกเป็น 530 กว่าภาคด้วยกัน 530 กว่าภาคก็ยังเยอะครับ ยังเยอะ ที่ ผู้ว่าการภาคจะดูแล ประธานโรตารี่สากลจะดูแลผู้ว่าการภาค500กว่าท่านเหมือนกัน ก็เลยจัดอีกครั้งหนึ่งเป็นภูมิศาสตร์ตามภูมิศาสตร์เหมือนเดิมจัดออกเป็นโซน ได้ทั้งหมด34โซน โดยมีกรรมการบริหารโรตารี่สากลหรือเขาเรียกว่า director เป็นผู้ดูแล ท่านจะเห็นว่า องค์กรโรตารี่นั้น ฐานใหญ่คือสโมสรโรตารี่ ซึ่งผมอาจจะบอกได้ว่าโรตารี่นั้น เป็นองค์กรรากหญ้าครับบริหารจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน พอโรตารี่สากลจะเข้มแข็งได้ จะต้องมีภาคที่เข้มแข็ง ภาคที่จะเข้มแข็งได้ต้องมีสโมสรโรตารี่ที่เข้มแข็ง ดังนั้นสโมสรเป็นเรื่องสำคัญครับ 30,000 กว่าสโมสรต้องมีการบริหารงานในรูปแบบเดียวกัน ดังนั้นการบริหารงานของสโมสรต่างๆนั้น จะแต่อยู่ภายใต้ธรรมนูญของโรตารี่ฉบับเดียวกัน ทุกสโมสรมีธรรมนูญโรตารี่ฉบับเดียวกัน ไม่ได้มีใครที่มีนอกเหนือพิเศษอย่างอื่นเลยทุกคนมีฉบับเดียวกัน แต่ทุกคนทุกสโมสรจะมีข้อบังคับของสโมสร ที่สอดคล้องกับธรรมนูญของโรตารี่ แต่เหมาะกับสโมสรตามท้องถิ่นและประเพณีของสโมสรนั้นๆ นั่นคือเรื่องสำคัญสโมสรต้องมีข้อบังคับครับ สโมสรต้องมีข้อบังคับที่จะดูแลที่จะให้สมาชิกต่างๆปฏิบัติตาม ดังนั้นสโมสรจะทำงานภายใต้ ข้อบังคับของสโมสรโดยมีผู้ว่าการภาค ให้การสนับสนุนและดูแล ให้สโมสรต่างๆบรรลุเป้าหมายของสโมสร เพราะว่าผู้ว่าการภาคนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ โรตารี่สากลเพียงท่านเดียว ที่ดูแลสโมสรในภาคนั้นๆ และผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่าสมาชิก ทุกๆคนในแต่ละสโมสร มีจิตวิญญาณการทำงานของตนเองภายใต้คำขวัญของโรตารี่การบริการเหนือตนเองหรือ Service Above Self ทุกคนมีอุดมการณ์ในการทำงานภายใต้คำขวัญนี้คือการบริการเหนือตนเองการให้ผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สมาชิกทุกคนมีอยู่แล้วครับ ถ้าสมาชิกทุกคนมีอยู่แล้ว เรา นำสิ่งที่เรามี ไปทำงานให้กับสโมสร ซึ่งแนวทางการทำงานของสโมสรแต่ละสโมสรนั้น ควรทำงานอยู่ภายใต้แนวทางแห่งการบริการ โรตารี่กำหนดแนวทางแห่งการบริการขึ้นมาเพื่อให้สโมสรต่างๆทำงานอยู่ภายในกรอบ ของแนวทางแห่งการบริการ ที่มันมีทั้งหมด5แนวทางด้วยกัน แนวทางที่1คืออะไร แนวทางนี้มีไว้เพื่อทำให้สโมสรเข้มแข็ง ถือว่าเป็นแนวทางสำคัญ เพราะเป็นแนวทางเป็นการบริการที่จะทำอย่างไรให้สโมสรเราเข้มแข็ง นั่นคือบริการสโมสร บริการสโมสรสำคัญอย่างไร ผมบอกแล้วบริการนี้ทำให้สโมสรเข้มแข็ง แล้วอะไรที่จะทำให้สโมสรเข้มแข็งล่ะ ขาดไม่ได้เลย การประชุมครับ ทำไมการประชุมทำให้สโมสรเข้มแข็ง ยังมีโควิดตอนนี้3 เดือนแล้ว ระบาดหนักมากเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมา การประชุมสโมสรไม่มี เราคิดถึง กันในสโมสรแม้เราจะพบกันในไลน์พบกันในโทรศัพท์ แต่มันก็ไม่เหมือนกับการพบกันซึ่งหน้า การได้พบปะกันซึ่งหน้า เหมือนหลายๆท่านมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะมีการประชุมระดับภาคสักทีหนอ เราจะได้พบเพื่อนต่างสโมสร นั้นการประชุมสโมสรเป็นการได้พบปะกัน แม้วันนี้โรตารี่จะบอกว่าการประชุมสโมสรจะเป็นการประชุมแบบพบปะกันก็ได้หรือที่ว่า in person หรือการประชุมแบบออนไลน์ก็ได้ซึ่งเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ย หรือเป็นการประชุมแบบซูมก็ได้เหมือนเราที่ภาคเคยทำมา แต่ตราบใดก็ตามที่เราอยากจะมีความสนิทสนมกัน มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน ผมยังถือว่าการประชุมแบบพบปะกันยังเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการประชุมสโมสร เป็นสิ่งที่ทำให้สโมสรเข้มแข็งได้ และเรื่องที่สองที่ทำให้สโมสรเข้มแข็งคืออะไรล่ะ การเงินครับ การเงินเนี่ยทำให้สโมสรเข้มแข็ง ถ้าสโมสรไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ และการเงินสโมสรมาจากอะไรอ่ะ การเงินสโมสรมาจากสมาชิกในสโมสร ค่าบำรุงสโมสรที่สมาชิกทุกคนต้องรับผิดชอบจ่ายให้กับสโมสร ค่าบำรุงสโมสรก็เปรียบเหมือนค่าเช่าอ่ะ เหมือนเรามาอยู่ในบ้านเราต้องเช่าบ้านอยู่แบบเดียวกัน ค่าเช่าไปจ่ายอะไรล่ะค่าน้ำค่าไฟ ค่าบำรุงสโมสรไปจ่ายอะไรล่ะ ค่าเช่าสถานที่ ค่าใช้จ่ายในสโมสร แล้วยังมีค่าสมาชิกของสโมสรที่ขึ้นกับโรตารี่สากล ค่าสมาชิกสโมสรที่ขึ้นกับภาคเหล่านี้คือค่าบำรุงสโมสร แล้วเป็นหน้าที่ของสมาชิกทุกคนที่ต้องจ่าย ถ้าท่านไม่จ่ายอ่ะ สโมสรจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเหล่านั้นล่ะ ผมต้องบอกมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าทุกคนรับผิดชอบในค่าบำรุงสโมสรของตนเองจ่ายเงินมาสโมสรก็มีเงินบริหารสโมสรสโมสรก็เข้มแข็งก็อยู่ได้ มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่สมาชิกทุกคนต้องรับผิดชอบ โดยไม่ต้องมีการทวงถามเมื่อถึงเวลาเพราะมันมีข้อบังคับอยู่แล้วว่าทุกสโมสรทุกสมาชิกทุกคนต้องจ่ายค่าบำรุงให้กับสโมสรเมื่อไหร่ เป็นข้อบังคับอยู่แล้ว เรื่องที่สามคือเรื่องสมาชิกภาพ พูดง่ายๆก็จำนวนสมาชิกแหละครับ ถ้าสโมสรมีจำนวนสมาชิกเยอะ สโมสร ก็มีแนวโน้มว่าจะเข้มแข็ง จากการสำรวจของโรตารี่สากลก็บอกว่าในหนึ่งสโมสรจะมีสมาชิก 30% เท่านั้นที่ active ถ้าเรามีสมาชิก10คนก็มีแค่3คนที่ active ถ้าเรามามีสมาชิก20คนก็มีสมาชิก6คนที่ active ถ้ามี30คนก็มี9คนที่ active และองค์ประกอบของสโมสรต้องมีเจ้าหน้าที่สโมสรมีคณะกรรมการสโมสรเรามีนายกมีเลขามีเหรัญญิกมีนายกรับเลือกมีกรรมการ5ฝ่าย ก็เกือบ10คนแล้วล่ะ และไอ้สโมสรที่มีสมาชิกต่ำกว่า5คนมันจะเป็นองค์ประกอบสโมสรได้อย่างไรล่ะ มีสมาชิก10คนก็ยังเต็มที่เลยนะ ดังนั้นสมาชิกภาพเป็นเรื่องสำคัญ การหาสมาชิกจำนวนสมาชิกในสโมสรเป็นเรื่องสำคัญครับ มิตรภาพ เรื่องสุดท้ายคือมิตรภาพ ความเป็นเพื่อน มันจะเป็นสิ่งที่ดึงเราไปทุกอย่างเลย ความเป็นเพื่อนดึงให้เรามาร่วมประชุม ความเป็นเพื่อนดึงให้เราไปทำกิจกรรม ความเป็นเพื่อนทำให้เราอยู่กับในสโมสรอย่างอบอุ่น 4 ปัจจัยนี้ เป็นหลักการของการบริการสโมสรที่จะทำให้สโมสรเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นบริการสโมสรที่ดี จะทำให้มีการประชุมที่น่าสนใจมีการประชุมที่น่าตื่นเต้นคนอยากเข้า การบริการสโมสรที่ดีจะทำให้สโมสรมีฐานะการเงินที่ดีที่สมาชิกที่สโมสรสามารถมีเงินในการบริหารสโมสรการบริการสโมสรที่ดีจะทำให้มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะสมาชิกอยู่แล้วอบอุ่นมีแต่ความเป็นเพื่อน นี่คือบริการแรก เป็นการเรียกร้องให้สมาชิกทุกคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และทุ่มเทความเชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของสังคม ท่านเห็นไหมครับ ทำไม เราถึงบอกว่า คนที่จะมาเป็นสมาชิกโรตารี่ต้องมีอาชีพและวิชาชีพ เพราะเราต้องการความเชี่ยวชาญของสมาชิกไปในการช่วยแก้ปัญหาของสังคมและความต้องการของสังคม เราต้องการ แล้วเราทำไมถึงบอกว่าเราจะต้องสำรวจประเภทอาชีพในสโมสรกับในชุมชน เพราะเวลาเราสำรวจประเภทอาชีพในสโมสรเราจะรู้ว่าสโมสรเนี่ยมีสมาชิกในสโมสรเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้าง มีไว้2ข้อครับ บอกไปแล้วข้อที่1เราต้องการทราบเพื่อจะได้ใช้ความเชี่ยวชาญของสมาชิกไปแก้ไขปัญหาและความต้องการของสังคม ข้อที่2เราจะได้รู้ว่าในสโมสรยังขาดอาชีพหรือประเภทอาชีพอะไรที่เราจะหามาจากในชุมชนมาเป็นสมาชิกของสโมสร แล้วการสำรวจประเภทในชุมชนก็จะทำให้รู้ว่าในชุมชนที่เราอยู่นั้นมีประเภทอาชีพอะไรบ้าง ที่สโมสรยังไม่มีอยู่เราก็ให้เพื่อนๆที่มีเพื่อนเหล่านั้นไปเชิญชวนมาร่วมประชุมกับสโมสร เห็นไหมครับว่าบริการด้านอาชีพสำคัญอย่างไร การสำรวจประเภทอาชีพสำคัญอย่าง บริการที่3คือบริการชุมชนเป็นหัวใจเลย ทำไมผมบอกเป็นหัวใจเพราะสนับสนุนให้สมาชิกทุกคน นำอุดมการณ์ ไปปรับปรุงคุณภาพ ชีวิตของคนในชุมชนและรับใช้สาธารณประโยชน์ มันเป็นอุดมการณ์ เป็นอุดมการณ์ในการที่เราอยากจะบริการชุมชน ผมจะบอกมันสำคัญ เพราะองค์กรโรตารี่เป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์สิ่งสำคัญสำหรับสโมสรโรตารี่คือการได้บำเพ็ญประโยชน์เพราะฉะนั้นการบริการชุมชนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เรา ต้องใช้สิ่งที่เราอยากจะทำ เข้าไป พัฒนาชุมชนปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน บริการต่อมาคือบริการระหว่างประเทศ เป็นการส่งเสริมความเข้าใจ ระหว่างประเทศส่งเสริมสันติภาพ การสนับสนุนการเป็นอาสาสมัครในโครงการระหว่างประเทศ รวมถึงการสร้างความร่วมมือระยะยาวกับโครงการที่ยั่งยืน ดังนั้นการบริการระหว่างประเทศนั้นสนับสนุนให้มีการทำงานร่วมกับพันธมิตร ที่อยู่ต่างประเทศในการทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์ทั้งในชุมชนท้องถิ่นและในชุมชนระหว่างในต่างประเทศ ถ้าไม่มีบริการนี้ เราไม่มีเพื่อนคู่มิตรต่างประเทศหรอกครับ ดังนั้นเวลาที่เรามีเพื่อนพันธมิตรต่างประเทศนั้นมันใช้บริการนี้โดยเฉพาะเลยคือบริการระหว่างประเทศ บริการสุดท้ายครับคือบริการเยาวชน เป็นบริการที่เกิดขึ้นใหม่ในปี 2013 เพราะโรตารี่นั้นมีโปรแกรมของโรตารี่สากลเกี่ยวกับเยาวชนไม่ว่าจะเป็นโรทาแลก อินเทอร์แลก ไลล่าหรือ YE โปรแกรมเหล่านี้เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเยาวชนโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาความเป็นผู้นำให้กับคนหนุ่มสาวและเยาวชน เมื่อไหร่ที่เราเข้าร่วมกิจกรรม4กิจกรรมนี้เท่ากับเรามีบริการเยาวชน ดังนั้นสโมสรใดที่อยากใช้บริการเกี่ยวกับเยาวชน จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับ4กิจกรรมนี้ ท่านจะเห็นว่าแนวทางแห่งการบริการที่มีบริการทั้งหมด5ฝ่ายด้วยกัน5แนวทางด้วยกันนั้น ผมให้ความชัดเจนผมให้ความกระจ่าง กับทุกๆสโมสร เพราะท่านจะเห็นว่าในปีนี้ผู้ว่าการภาคเฉลิมฉัตรจันอินได้ส่งเสริมให้ทุกๆสโมสร ให้รางวัลกับสมาชิกที่เรียกว่า Avenue of Service หรือรางวัลสำหรับการบริการในแนวทางต่างๆซึ่งบริการเหล่านี้ก็คือ5แนวทางนี้แหละ วันนี้ผมให้ความกระจ่างกับทุกๆท่านเกี่ยวกับแนวทางการทำงานโดย5บริการนี้ ท่านจะได้รู้ไงครับ ว่าสมาชิกท่านใดเหมาะสมกับบริการใด เวลาที่ท่านขอรางวัล Avenue of Service ให้กับสมาชิกท่านใดๆท่านจะได้มีความภาคภูมิใจว่าท่านขอให้กับบุคคลที่ถูกต้องถูกฝาไม่ผิดตัว อย่าขอรางวัลเพราะอยากจะขอ แต่เราต้องขอรางวัลให้กับบุคคลที่ถูกต้อง แล้วผู้รับจะมีความภาคภูมิใจในรางวัลที่รับ ท่านที่เป็นผู้ขอท่านก็จะมีความภูมิใจ ในสิ่งที่ท่านขอ เพื่อนๆครับ5แนวทาง5บริการที่ผมพูดถึง เป็นหัวใจของมัน และเป็นหัวใจที่นำไปสู่วัตถุประสงค์ของโรตารี่ครับ หลายท่านอยู่องค์กรนี้ หลายท่านทราบไหมว่าโรตารี่วัตถุประสงค์โรตารี่คืออะไร ถ้าท่านไม่ทราบง่ายนิดเดียวครับ จำ4แนวทางแรกจำ5แนวทางนี้แหละท่านก็จะรู้วัตถุประสงค์ของโรตารี่อะไร ผมบอกแล้วว่าบริการสโมสรสร้างภาพ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ข้อที่1ของโรตารี่ก็คือสร้างความคุ้นเคยในหมู่สมาชิกสร้างมิตรภาพในหมู่สมาชิกโดยบริการสโมสร นั่นคือวัตถุประสงค์ข้อที่1ของโรตารี่ วัตถุประสงค์ข้อที่2ของโรตารี่คือการส่งเสริมจรรยาบรรณ ด้านอาชีพโดยยกย่องอาชีพที่เด่นและสนับสนุนให้โรตาเรียนนำอาชีพนี้ไปทำงานให้กับสังคม ตรงกับบริการด้านอาชีพ ชัดเจน ข้อที่3คือการ ใช้อุดมการณ์ในการบำเพ็ญประโยชน์ในชีวิตส่วนตัวธุรกิจและชุมชนของโรตาเรียนในแต่ละบุคคล ซึ่งมันตรงกับบริการชุมชนและบริการด้านเยาวชน นั้นวัตถุประสงค์ข้อที่3คือการใช้บริการชุมชนและบริการด้านเยาวชน วัตถุประสงค์ข้อที่4คือการเพิ่มพูนความเข้าใจไมตรีจิตและสันติภาพระหว่างประเทศโดยผ่านมิตรภาพของผู้ที่มีธุรกิจและวิชาชีพทั่วโลก เห็นไหมครับเป็นเรื่องสันติภาพ ระหว่างประเทศ ซึ่งอยู่ในบริการระหว่างประเทศ ดังนั้นแนวทางแห่งการบริการทั้ง5แนวทางถ้าท่านทำครบทุกอย่างนั่นหมายความว่าท่านทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ของโรตารี่ มันสอดคล้องกันทุกเรื่องเลย เป็นโรตารี่มาตั้งหลายปี มีคนมาถามผมว่าเป็นโรตารี่แล้วได้อะไร เราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยได้เป็นโรตารี่มาตั้งหลายปีได้อะไรเรามักจะบอกเสมอว่าเป็นโรตารี่แล้วได้มิตรภาพ เราก็บอกเสมอว่ามันเป็นโรตารี่ได้มิตรภาพ แต่จริงๆอ่ะ เป็นโรตารี่ที่เราสามารถสรุปได้อย่างแท้ๆเลยเนี่ย5ข้อครับ ที่เราเรียกว่าคุณค่าหลักของโรตารี่ ซึ่งโรตารี่สากลก็สรุปให้กับเรา ว่ามีอยู่5ข้อครับ ข้อที่1คือมิตรภาพที่เราพูดเสมอเฮ้ยมาเป็นโรตารี่สิแล้วได้เพื่อนว่ะเฮ้ยมาเป็นโรตารี่แล้วได้มิตรภาพว่ะ นั่นแหละคือข้อที่1ข้อที่2คือความเป็นผู้นำ โรตารี่เปิดโอกาสครับ เปิดโอกาสให้ทุกคนขึ้นมาทำหน้าที่ผู้นำสโมสรผู้นำภาคผู้นำโซน โรตารี่เปิดโอกาสครับ นั้นทุกคนที่มาเป็นสมาชิกโรตารี่จะได้โอกาสนี้โอกาสในการพัฒนาการเป็นผู้นำ ข้อที่3คือโอกาสในการบำเพ็ญประโยชน์ ผมเชื่อครับ ไม่มีองค์กรใดในโลกหรอกที่เปิดโอกาสให้เหมือนกับโรตารี่ที่เราให้เรามีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับชุมชนในรูปแบบของโครงการเป็นประโยชน์ เพราะผมพูดแต่เริ่มต้นแล้วว่า โรตารี่เป็นแหล่ง ที่รวบรวมผู้คนที่มีความหลากหลายมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นและยั่งยืน โอกาสอย่างนี้ไม่มีหรอกครับถ้าไม่มีโรตารี่ และข้อที่4คือความหลากหลาย ก็ไม่มีอีกเหมือนกัน ในองค์กรใดๆที่จะมีความหลากหลายขนาดนี้ แต่ข้อที่5สำคัญ คือโรตารี่มีคุณธรรมและจริยธรรมครับ เพราะโรตารี่ มีบททดสอบ4แนวทางครับ บททดสอบ4แนวทางของโรตารี่นั้นเปรียบเหมือนคุณธรรมของโรตารี่เลย ที่ให้ทุกคนยึดมั่นและนำไปปฏิบัตินำเผยแพร่ ให้กับ คนในชุมชนหรือคนในบริษัทตัวเอง ซึ่งบททดสอบ4ทางที่ผมพูดถึงนั้นหรือเรียกว่า 4 way test นั้น เขาบอกไว้ว่าไม่ว่าท่านจะคิด จะพูดหรือกระทำอะไรใดๆ ข้อที่1มันเป็นความจริงหรือไม่ ถ้ามันไม่เป็นความจริง ไม่ต้องคิดครับ และเมื่อไม่ต้องคิดก็ไม่ต้องพูดและเมื่อไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องทำ ถ้ามันไม่เป็นความจริง แต่ถ้ามันความจริง คิดครับพูดครับทำครับ แต่มันมีข้อที่2นะ มันเป็นความจริงแล้วมันจะต้องเป็นธรรม หรือเป็นธรรมไหมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง คำว่าผู้ที่เกี่ยวข้องหมายถึงคนที่อยู่ตรงนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ มันคิดดีไหมมันพูดดีไหม มันเป็นธรรมไหมถ้าเราจะคิดจะพูดจะทำกับคนที่อยู่ตรงนั้น เป็นความจริงไหมเป็นธรรมไหมกับผู้เกี่ยวข้อง แล้วข้อที่3ยัง พูดไปแล้วคิดไปแล้วทำไปแล้ว มันสร้าง ความเป็นเพื่อนหรือสร้างความแตกแยก ถ้าสร้างความเป็นเพื่อนทำเถอะครับคิดเถอะครับพูดเถอะครับ แต่สร้างความแตกแยก อย่าทำเลยครับเงียบเถอะครับอย่าคิดเลยครับ ข้อที่4ข้อสุดท้ายครับ เป็นความจริงหรือไม่ เป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือไม่ สร้างเพื่อนไหม ข้อสุดท้าย มีประโยชน์ไหม กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้ามีประโยชน์เป็นความจริงด้วย เป็นธรรมกับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย สร้างเพื่อนด้วย และมีประโยชน์กับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย เชิญเลยครับ เชิญพูดเถอะครับ เชิญลงมือทำเลยครับ แต่ถ้ามันไม่มี อย่าคิดเลยครับอย่าพูดเลยครับอย่าทำเลยครับ แล้วสังคมโรตารี่มันจะอยู่ได้ครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ผมอยากให้คนฟัง นำไปคิด แล้วปฏิบัติด้วยตนเองก่อน ถ้าคิดแล้วปฏิบัติด้วยตนเองแล้วเกิดประโยชน์ ค่อยสะกิดคนข้างๆคิดแล้วปฏิบัติตาม และคนข้างๆคิดและปฏิบัติแล้วเกิดประโยชน์ สะกิดคนต่อๆไปครับ องค์กรโรตารี่ถึงอยู่ได้ องค์กรโรตารี่ถึงดีการทำงานทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ สมาชิกทุกคนมีศักยภาพครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าสมาชิกทุกคนมีศักยภาพ ไม่งั้นท่านเป็นผู้นำไม่ได้หรอกครับท่านเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้หรอกครับท่านเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้หรอกถ้าท่านไม่มีศักยภาพ เพียงแต่ท่านจะดึงศักยภาพที่ท่านมีอยู่นั้น ออกมาใช้ประโยชน์กับองค์กรหรือเปล่า ถ้าท่านสามารถดึงศักยภาพที่ท่านมีอยู่ มาใช้กับองค์กรที่ท่านอยู่ ด้วยความรักและศรัทธา องค์กรก็จะอยู่อย่างมั่นคงและยืนยาว สโมสรที่ท่านสังกัดอยู่ก็จะประสบความสำเร็จในการทำงาน เส้นทางสู่ความสำเร็จที่ผมกำลังพูดถึง มันก็จะสู่ความสำเร็จแบบง่ายๆ เพื่อนๆครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นแก่นแท้ของโรตารี่ครับ เป็นแก่นแท้ที่จะนำทุกท่านไปสู่ความสำเร็จ ถ้าท่านคิด พูดแล้วลงมือทำให้สมกับคำว่า People of Action ด้วยความปรารถนาดี